สวัสดีครับอยู่กับสาวดั้มซิ่งครับ วันนี้จะพามาดูสัปเหร่อไถนาบิ้งเล็กบ้างครับ ดูมันจะทำอะไรของมันครับนุ่น กว้างน่าจะประมาณสัก น่าจะประมาณสักแปดเมตรครับ ยาวประมาณสัก สามสิบเมตรได้ครับ ดูอาจารย์มันจะทำอะไรของมันครับ เบิ่งสมมุมกับสมอะไรเบิ่งเนี่ย <coughs> โว้วเยียดหาทางนอกมึงไปไถหน้าไหม ไปหาโลกกันแท้เขาอีกวันนี้ เมื่อเช้านี้ก็ได้ศพหนึ่งครับ เอาเดี๋ยวค่อยดูมันจะจบยังไงครับ <laughs> นี่ครับเหลือตั้งเยอะครับตั้งหน้านี่ เดี๋ยวมาดูอาจารย์จะทำยังไงครับมันจะเก็บมุมยังไงครับ <coughs> เล็กเกินดูหน้าว่ะ เงียบ ประมาณวิ่งละงานได้ครับ สุดยอดครับขยันมากครับ ตอนเย็นต้องพาสวดอภิธรรมพาญาติโยมสวดอภิธรรมครับ เตรียมงานศพจัดงานศพ เตรียมเมรุไว้เผา กลางคืนต้องเป็นเจ้ามือไฮโลอีกครับ กลัวไม่มีคนเฝ้าศพช่วยครับต้องกางวงไฮโลช่วย <laughs> พักกันแท้เขาออกอีก คุณธุรกิจเยอะครับ เอฟ ซี โทรมาครับ สงสัย เอฟ ซี โทรมาขอบคุณครับที่จัดงานศพให้ครับ <laughs> พูดน่ะอันทั้งไถหน้าทั้งบอกโทรศัพท์เลยธุรกิจรัดตัวครับ อันนี้ เอฟ ซี ก็จะเอาข้าวน้ำมาส่งนะครับผู้บ่าวครับผู้บ่าวสวดครับบ่าวเขาปลูกครับ เดี๋ยวดูอาจารย์จะเก็บมุมนี้นะครับนี่ ดูมันปาดคันแท้เขาครับ <laughs> ยัง เออเอาให้นั่นโชว์ ให้หน้าไหม อันรถยังไงก็ให้หน้าอยู่ นี่ดูเซียนก็ทำครับนี่ นี่เคยกับแบบนี้ครับ นี่
ลงปักเต็มรถพอดีเลย
นี่เคยกันจังสี่ครับ นี่เบิ่งเอาเบิ่งเอา จักอาจารย์หน่อยไปซะแล้ว อย่าบังอาจมาด่าอาจารย์นะครับด่าอาจารย์มัวซั่วบ่ได้เนี่ย อ่านกินเนี่ย จับจัดงานศพให้เบิดหมู่ใดมากล้าด่าอาจารย์ เอาให้นั่นเอาให้นั่น โชว์ให้นั่นเลย พ่น โอ้ให้หน้าไป โอ้ย อันนี้มันแล้วแต่ทักษะของแต่ละคนนะครับ บางคนฉลาดก็ไถได้ครับ เดี๋ยวมาดูทักษะอาจารย์มาครับพูดเกียรติถมมุมกบเกลือนไอ้แก้ว พูดมึงพเนียด นี่เบิ้งให้นี่ได้แหละเอาเบิ้ง เดี๋ยวอาจารย์จะเริ่มต้นยังไงครับอ้าวไปแล้วครับมุมแรกครับ ลวด ลวดไปแล้ววันนี้ เอาเบิ้งเอาพี่น้อง เบิ้งอาจารย์เทศจังไหนครับ ให้นั่นแห้งหนักหนาเลยวันนี้ เดี๋ยวมาดูอาจารย์ <laughs> โอ้ยจากหัวคนไทยหน้าดิ ใครได้ผัวนี่ได้เป็นผัวครับสุดยอดครับสบายไปจนตายครับ ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่อยู่ในศีลกินในธรรมครับ พูดน่ะเบิ้งน่ะเย่เบิ้งลีลาลีลาอาจารย์เย่ นี่ ในประมาณสามเมตรครับสุดท้าย เอ่อถ้าธรรมดาเขาเลือกได้เขาก็ไม่ไถนะครับมาไถนารับจ้างอย่างนี้ครับ อาจารย์นี่ไม่เลือกครับ พูดน่ะเบิ้งคนเน็ต นี่เทคนิคเบื้องเทคนิคเขา สูตรไปสูตรมั่นครับ อันนี้สูตรสับปะเหร่อครับ สัปเหร่อบอกรายได้เป็นสัปเหร่อนี่ ไถนาก็ไม่ได้ครึ่งนะครับ เดี๋ยวใครอยากดูว่าสัปเหร่อทำงานยังไงบ้างครับเดี๋ยวจะไปรีวิวให้ดูครับเม้นเข้ามานะครับ เบิ่งมันเฮ็ดเอาเอา เอานี่เทคนิคนี่เทคนิคเบิ่งเอา นี่ จะมาหาเถียงหาดาอาจารย์ หน่อยๆปานนี้ผู้ขาก็ลาออกซั่นเลย <laughs> เอ่อที่จริงนาเล็กนี้ก็ ถ้าเป็นผมนะผมจะถอยดึงด้านเดียวเลยครับ ผมจะไม่มากลับอย่างนี้นะครับ ถอยดึงถอยดึงอย่างเดียวเลยครับ แต่อาจารย์นี่เนียนกิ๊บครับ เดี๋ยวดูวิ่งนี้บ้างครับดูอ่ะ แล้วมันเมนไฮหน้ามันเป็นอย่างนี่ รถยังไงกูไฮหน้าเลยเลย เย้ เออเห็นมุมนี่นี่ครับ นี่เบิ่งเอานี่ ดูอ่ะการเก็บมุมครับแบบนี้ดีนะครับนี่ เนียนกิ๊บครับ มันจะได้ไม่เป็นหลุมเป็นบ่อส่วนมากไม่มีใครติดใบมีด ไถนาหรอกครับ ผมว่าใบมีดนี่แหละครับเก็บมุมได้ดีที่สุด เอ้ เบิ่งเอามึงเจ้าไหนวะล่ะ สัปเหร่อโชว์เทพแล้วครับนี่ ถ้ามันถอยดึงอย่างเดียวตั้งแต่ที่แรกครับจบแล้วครับเนี่ย ไม่ต้องมาโยกให้เหนื่อยครับนั่น เก็บมุมครับเก็บมุมมานี่เอาเก็บมุมนั่งพุ่น อันเสียกันยาวบ่เคยใส่เลยครับบ่มีครับมีกับบ่ใส่ครับ รถเก๋งอยู่บ้านมีสี่คันครับ รถกระบะฟอร์ด มีคันหนึ่ง แต่ไปตลาดไปอะไรไม่เคยครับเอาแต่มอไซค์ครับหมวกกันน็อกไม่ใส่ครับใส่แต่อีโม่ง <laughs> มันแนมหนามันมาเบาพื้นมัน <laughs> เสื้อผ้าดีๆไม่ใส่ครับ ได้ได้เสื้อผ้าขาดพุ่นนะพุ่นเอาหอดเข็มขัดพุ่นมาลำดิเสียกฟางครับ <laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ตัวไหนเอาเอาเก็บมุม ไม่ได้ เก็บมุมเก็บมุม <laughs> อ้าวนี่เห็นบ่นี่ <laughs> เอารีดครับรีดครับอ่าสั่นละเนียนกิ๊บครับ นี่ครับนี่ผักชีโรยหน้าครับ เร็วเร็วลักไก่ เอาเรือให้ดีครับเรือให้ดีครับ เรือโชว์ให้ดีครับโอ้ย อาจารย์สิริจมมุ่นนะครับนี่ เดี๋ยวดูมันจะทำครับ วิ่งหนีมันจะทำยังไงครับ เอ้าไปแล้วครับ เบิ่งกันแท้ครับรถไหม อ้าวสองหน้ากับเป็นไฮหน้าวันนี้ โอ้ เรียบร้อยครับสามรอบครับ สองรอบครึ่ง <laughs> เดี๋ยวผมจะทำยังไงเบิ้งมือเหลืองสิเฮ็ดจังไดครับนี่ เอาครับอาจารย์เอาอาจารย์ <laughs> อันนี้น้องมันไม่ได้ยุ่งเงินกับเงินพ่อกับแม่มันนะครับเงินส่งงวดเนี่ยมันหาเองได้สบายครับ เดี๋ยวเขาขายข้าวขายมันเขามีสวนยางด้วย นี่ <laughs> ว้าว อัน ห่วยเบิดวิซ่าเสียดเอาเพื่อนแล้วครับนี่เบิ่งเอานี่ให้หน้าไหม มุนครับให้หน้านี่ เออ อันไอ้หมูไถขาดเพิ่นมาไถเอาเด้อแบบนี้เด้อ หมูมาไถขาดบ้านเขานั่นเบิ่งนี่ เนียนคลิปครับ เฮ้ย อันว่าท่านไหนพ่อลอยเงินอยู่ครับนี่ตั้งแต่ไทยลงมานี่ หนึ่ง ได้ลอยเงินยัง ได้ลอยเงินยังนี่
โอ้ เฮ็ดได้เบิดแล้วครับแต่ขี้ขาดครับ
นี่ได้
ไง เหยียบขาดโอ้ให้หน่อยพูด
เอาครับโลภเลยครับอยากได้อยากไถหน้าเขาอะไรเบื้องนี้เอาเบื้อง
โอ้จะเอียโอ้ขี้หายขี้หายเลยไถหน้าไหม
รถประมาณสองเมตรห้า ประมาณสองเมตรแปดครับความกว้างของไถนาครับเบื้องเอาครับ มันขึ้นในรับในนอนมาครับ
ไปนอนอยู่
ผ้ามูเลนไฮโลเบิด เอฟซี มีหอดไฮโลรีโมทมีเบิดกุยางนะครับอาจารย์ครับ สีแก้มังไหนอีกรถนี่
ฮะ
ข้างมังไหนอีกรถ
ยังผ่านหนา
ยังทันนะ
ผ่านได้เฮ็ดไป
แก่มุนเบิด <laughs> มันมาทันแล้วมันนี่อยู่ครับนี่เอา มึงมันที่ยองอยู่นี่เอา นี่เนียนนะครับหนูเกียรไปทมหลุมอีกเปิ๊บลูดครับบ่นี่ ว่าน่ะ เอาหลายคนไม่ทำอย่างนี้นะครับดูนะครับนี่ ส่วนมากไม่มีใครทำหรอกครับดึงดึงดึงเอาโล่งข้างมัน คุณอ่ะลืด เรียบร้อยครับ กระเตื้นครับไปมีดลูบให้มันเรียบหลดไว้ อันนี้เป็นเด็กที่น่าเอาแบบอย่างนะครับ เอาไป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  บางทีคนเรียนสูงทำงานดีแต่งตัวดีเนี่ย มีเงินเท่าน้องมันไหมครับนี่ ลองดูครับอย่าถูก สับปะรีเออ <laughs> สับปะลือ น้องคนอารมณ์ดีครับ บักเสี่ยงเหมียงครับใส่สมองครับ ใส่หัวปันเอียนครับ คนแก่เจ็ดสิบแปดสิบนี่ฟังมันหมดครับมันพูดอะไรคนแก่ฟังมันหมดครับ มันเด็กแต่อายุนะครับ แต่ทักษะการพูด วาจาแต่ละอย่างนี่โอ้เกเดดยางแห้งครับ บอกไปน้ำสิงตาหน่อยเนี่ยมูเจ้าน้ำเหลววันนี้ ปั๊บปั๊บปั๊บเผื่อมันหลอกขึ้นมูเจ้าอยู่ปั๊บ ห้าบาทสิบบาทน้องมันเอาหมดครับ บางคนพ่อแม่เป็นรวยเป็นผอขนาดนี้เนี่ยโอ้ยนอนตาขอเงินพ่อเงินแม่เหรอครับอันนี้ไม่ใช่กับมันนะครับ นี่เนาะ กำลังไถแล้วครับนี่ <laughs> มึงให้หน้าไหม สุดยอดครับ อันนี้ยอดคนนะเป็นอะไรที่น่าเอาแบบอย่างนะครับ ไม่เลือกงานไม่ยากจน บางคนก็จ้องแต่ติฉินอาชีพคนอื่นครับ ดูคลิปดูให้เป็นครับดูให้สร้างสรรค์ครับ อะไรไม่ดีเราก็แนะนำเพิ่มเติมกันต่อยอดกันครับ ไม่จะมาแค่นี้เอง เขาทำมานานแล้วเขาเก่งกว่านี้อีกโอ้ย เราถ่ายทำให้สำหรับคนที่ไม่รู้ได้ดูครับได้ต่อยอดกัน อะไรไม่ถูกต้องก็เพิ่มเติมมันเข้ามาครับ ไม่ได้หวังจะอวดโชว์เก่งโชว์อะไรครับอาชีพเราครับบ้านๆครับ ก็ฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ